สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ
อันดาสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
ช่องพังอันดาพายนพเก้านะคะ
เร็ว สวัสดีค่ะคุณแม่หน่อยเรียเบนมา สวัสดีค่ะคุณแม่สวยๆหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
เสียงดังหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
วันนี้จะพาน้องอันดา
นี่นะคะ
โอ้
วันนี้แม่ควานจะพาน้องอันดามา ขัดผิวนะคะเนี่ย
ฮัลโหลครับ
มา สวยๆค่ะ
ขัดผิวนะคะ หลังจากที่เล่นโคลนมานานนะคะ
ไม่เห็นเขาเลยครับเขายังไม่มาครับ
นี่ อันดาสุดสวยของเรานะคะ
เขายังไม่เข้ามาครับ
เด็กดื้อนะคะ สาวสวย วันนี้พ่อควานก็
มา
จะมาขัดผิวให้นะคะ
ได้อยู่ครับผม
นี่ครับ แรง
แปรงขัดผิวนะคะ จะได้สวยๆนะคะ
มาดิมา
ที่ใครเต็มตัวนะคะ น้องอันดาเนี่ย
สวยๆหน่อยมันจะได้สดหน่อย
วันนี้แต่งตัวสวยนะคะ จะไปไลฟ์สด
มาเลย
ช่องเด็กชายบุญรอดนะคะ แต่งตัวสวยหน่อย
มา นั่งลง นั่งลงอ่ะมาเห็นนะ
อ๋อนอนลงแล้วนะคะ
เบน นั่งลง
สาวสวยของเรา โอ้สบายตัวนะคะ ขัดตัวดูนะคะ โอ้ดูนางทำ สงสัยจะสบายตัวนะคะ
เอานี่
นี่นะคะ ดูความน่ารักของนางนะคะ
อี ยา แหวะแหวะ อ๋อ โอ้นี่ เอ๊ะ
ภูมิใจ
โอ้เนี่ย
ทาแป้งให้ร้านแต่ว่ามอง
เอานี่เอา
ดีมากดี หลังดี
ป้อมาหน่อยนะ ฮะ
นี่นะคะ สาวสวยอาบน้ำนะคะ ขัดผิวจะไปหาน้องบุญรอดนะคะ เนี่ย คุณพ่อขัดผิวให้
เฮ้ เฮ้
อาบน้ำแต่เช้านะคะขัดผิวเพื่อจะ ไปไลฟ์สดนะคะช่องเด็กชายบุญรอดนะคะ เตรียมตัวขัดผิว หลังจากที่ไม่ได้ขัดผิวมา1 อาทิตย์แล้วเนาะพ่อควานเนาะ
ครับประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นนะคะพ่อควานบอก
มามามาโอ้ย โอ้ย
ขัดหน้าด้วยนี่ แกขยะแล้วสู้
มามา
เฮ้ย เทน้อยพอยเอาไปเอาผลไม้ เทน้อยพอยเอาไปเอาผลไม้ ร้านค้านะ เออคอยไปเอาอีก
อ๋อ
จักตัว
อันนี้ก็
มา
ขัดหางนะคะ ขัดหางแต่งสวย ดูนางทำนะคะ
สบายตัวแล้วมาแล้วอาบน้ำแล้ว โอ้ยมานี่มา โอ้ย เออ
ที่มุนหมวดโดเนตละไว้ไม่เอ้ย ได้ขัดตัวสบายตัวแล้วนะคะ เอาไปหมดละบ่ คือเอาไปให้หมด เอาไปหมดแล้วนะ บ่ตักให้หมด ดูนะคะสบายตัวนะคะดูนิ่งเลยนะคะ
มานี่มา มา
อาณาหวัดดีสวยหน่อย โอ้ดู นิ่งเลยนะคะ
น้ำตาลนะครับ
เด็กหญิงอันดาเดี๋ยวก็จะเอาไปผูก
นี่
ใต้ต้นยางเนาะพ่อควานเนาะ
ครับผม
<laughs>
มานี่แหละ
เดี๋ยวดูโพสท่านะคะ โพสท่าสวยนะคะ สาวสวยของเรา
ขวัญใจสวนไทยนะครับ
โพสท่าสวยนะคะ
มามามา ถอยเร็วถอย มาเร็ว
ทาแป้งให้ร้านเหรอวะ
มาแล้ว
มาหน้าน่ะ
นี่
ขนมอ้อยจาม
เอ๊ะ
โอ้ย
ขัดตัวก็จะไม่อยู่นิ่งนะคะ
มันเด็กนะครับซนๆ
เหมือนเด็กนะคะซนๆ
เด็กน้อย
เดี๋ยวแม่ควานก็
5 ขวบ7 ขวบ
ขัดตัวเสร็จนะคะเดี๋ยวก็จะเอาไปผูกใต้ต้นยางนะคะ
มานี่มาเลย
เพราะว่าใบไม้เริ่มผลิตใบออกแล้วนะคะ
มา
ต้นยาง ดูนะคะ เขียวชอุ่มเลยนะคะ บรรยากาศสวนไทยของเรา อันดา
แหม
นี่ขัดตาด้วยเนี่ย ตรงตาเนี่ย
วันนี้ก็อย่าลืมนะครับอุดหนุนน้องอันดาได้นะ
วันนี้นะคะ ไปดูไลฟ์สดนะคะ
มานี่
ช่องเด็กชายบุญรอดนะคะ อุดหนุนอาหารน้องได้นะคะ
นี่พ่อควันคุยเองครับ นี่เลย
นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เวลากี่โมงนะพ่อ
บ่าย 3:30ครับ
เวลาบ่าย 3:30นะคะ ติดตามได้นะคะ ช่อง เด็กชายบุญรอดนะคะ ต้องขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้น้องนะคะ ที่ติดตามช่องพังอันดาพายนพเก้าทุกท่านนะคะ
อ้าว
นี่ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องของเราเนาะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุยืนยาวค่ะ คิดถึงสิ่งใดก็ขอให้สม มุ่งมา่ปรารถนานะคะ ดูน้องอันดาอาบน้ำถูตัวนะคะ
เอา
ตัวก็จะดำเงาเลยนะคะ หลังจากที่ ได้ขัดผิวขัดแปรง นี่นะคะ ที่ต้องใช้แปรงก็ มันต้องขัดออกเนาะ
ครับงั้นเราผิวหนังเขาจะหนา
แปรงนี้ก็เป็น แปรงไม่ใช่แปรงลวดแปรงอะไรนะคะ เป็นแปรงซักผ้านะคะ ไหนพ่อควานดูหน่อย
นี่ครับ
นี่นะคะ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บคนทูได้
ไม่เจ็บนะคะ คนถูได้นะคะ
มาเนี่ย มามามา
ก็เหมือนเราได้ขัดขี้ไคลนะคะ เราก็จะโล่ง
มามา
หลังจากที่น้องได้เล่นน้ำฝนนะคะ แล้วก็ ขี้ดินก็จะเกาะตาม ผิวน้อง
นะครับผิวเริ่มดำแล้วนะครับ
พ่อควานก็จะได้ทำการขัดนะคะ
สวยแล้วครับเริ่มสวยแล้ว
อันดาก็จะเริ่มสวยแล้วนะคะ เริ่มเงา เริ่มสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะทาแป้งด้วยนะคะวันนี้เนี่ย
มานี่เร็ว
พ่อควานบอกว่าจะทาแป้งด้วยนะคะ จะทาแป้ง จะไปอยู่ใต้ร่มไม้
มานี่
ต้นยางนะคะ เพราะว่าหลังบ้านของเราก็ไม่มีร่มนะคะ จะเอามาแค่ตอนเย็นนะคะ นี่ สาวสวยของเรา อันดาขี้ดื้อนะคะ สวยเหมือนคุณแม่คำแสน พ่อควานก็จะขัดตัวให้น้องนะคะ ดูนางทำนะคะ สบายตัวแล้วสิ นี่นะคะ นางรักษาหุ่นนะคะ หุ่นก็จะสวยเหมือนคุณแม่คำแสนนะคะ โอ้ดู
มาเล่นมา
ดู ดูตานะคะ ใกล้เสร็จยังพ่อควาน
ยังครับอีกฝั่งหนึ่งครับ
<laughs> ยังไม่เสร็จนะคะ
ว่า ขี้โคลนหนาครับ ไม่ได้ถูมาหลายวัน
นี่นะคะ
ต้องให้สะอาดไม่งั้นเขาจะคัน
ต้องขัดให้สะอาดนะคะ ดูขี้ไคลเต็มเลยนะคะ มีเหาไหม
มีครับ
อันดามีเหาด้วยบ่
มีแต่ไม่เยอะ
อ๋ออันดาก็มีเหานะคะ
นี่ครับเหตุผลที่ว่า เขาเยอะนะครับต้องล้างต้องสะอาด เฮ้ย
นี่นะคะ ต้องเก็บที่นอนให้สะอาดขัดตัวให้เขานะคะ
เร็ว นั่งลงนั่งลง
ขอบคุณค่าก่อน เร็ว
นั่งลง
ดู อันดา
อ้าว
อันดาเอ้ย โตแล้วยังให้พ่ออาบน้ำให้อีกเนาะ
สูงบน บนสูง นี่เดินนะ
นี่นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องอันดาด้วยนะคะ
โอ้
ดูโพสท่านะคะ ดูนางทำ ขี้อ้อนนี่ที่หนึ่งเลยนะคะ
เอ๊ะ
สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวที่อะไร
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่อง
เดี๋ยวดูตอนเสร็จนะครับ
พังอันดาพายนพเก้านะคะ เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ อันดาสวัสดีค่ะก่อน
สูงบนสูงสวัสดีค่ะแล้ว
ดูนางทำนะคะ
สูงบน ค่าสวย
ค่ะ
เสียงดังแล้ว
ค่ะ
เสียงดังหน่อย
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ